สวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามชื่อพี่นิดนึงนะครับผมพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
ครับผม ชื่อนุครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงนะครับอ่าพี่มาจากจังหวัดไหนแถวแถวไหนครับพี่
อ่ามาจากจังหวัดระยองครับ เขาโฆษณาใน Facebook ลองดูแล้วก็ลอง search หาข้อมูลดู แล้วก็ลองสอบถามพี่ดูว่าปรากฏว่าพี่เขาให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์ได้ตรงประเด็น ก็ลองมาลองทำเรื่องซื้อดูครับผม
อืม ครับผม
ปรากฏว่าก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อ๋อ
อ่า ก็คือและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ติดแบล็คลิสต์
ครับ อ๋อ
แล้วพี่เขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดี ก็เลยเรื่องก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี
อ๋อก็คือพี่ค่อนข้างที่จะไว้ใจเต็นท์นี้เลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม อ่าใช่ครับก็ศึกษาข้อมูลมาหลาย ๆ ที่ ก็ปรากฏว่าเป็นเต็นท์ของ
อ๋อครับผม NBP
NBP ก็คือให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาเราที่ที่ตอบโจทย์เราเราถามอะไรเขาก็ให้ข้อมูลเราหมด
ใช่ครับ อืมครับพี่
เราก็ไม่สะดุดเกี่ยวกับปัญหาอะไร
ครับผม
ครับผมก็
แล้วเรื่องอ่าที่ลูกค้าดูอ่าภายนอกเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยลูกค้ารู้สึกไงบ้างครับ
อ่าประทับใจครับ ก็คือรถดีรถสภาพดี
อืม
แล้วก็ความสะอาดอะไรก็ดีครับ สีเสืออะไรดีหมด
อ่า
ครับผม
ครับก็คือเก็บเนี้ยบเลยโดยรวมนะฮะ
อ่าใช่ครับแทบจะไม่มีรอยติเลย
<laughs> เออ
อ่าครับไม่มีอะไรที่จะต้องติเลย
ใช่ครับ สวยมากผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับผมช่วยแบบให้พี่มีความสุขแล้วก็ทำมาหากินแบบรุ่งเรืองเลยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับพี่นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมขอถามชื่อนิดนึงได้ไหมครับพี่พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรดีครับ
อ่า ได้ครับได้ครับ ครับ
ชื่อทรายค่ะ
ชื่อพี่ทรายเนาะนะครับอ่าพี่เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
เออสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะอยู่ตรงเทพารักษ์
อ๋อ แล้ววันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการมาออกรถที่เต็นท์ NBP Auto Car ครับพี่
คือเร็วดีค่ะแป๊บเดียวก็ได้เลย
ครับ พี่ติดอ่าในส่วนของพวกแบ็คลิสต์พวกติดแท็กล่าช้าด้วยหรือเปล่าครับพี่
อ่าติดแท็กค่ะคือไม่รู้ด้วยแต่ที่นี่ก็คือเคลียร์ให้ได้แหละ
โอ้โหค่อนข้างไวนะพี่เนาะประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงครับพี่
ใช่ค่ะ คุยกันตลอดกลางคืนยังคุยกันเลยที่นี่โทรไปถามตลอด
ครับผมที่นี่ก็เอาเอาตรงๆก็คือบริการค่อนข้างดีเลยทีเดียวลูกค้ารู้จักเราช่องทางไหนครับพี่
ใช่
Facebook
เฟซบุ๊ก
อ๋อ Facebook ก็คือเลื่อนมาอันนี้เจอเลยใช่ไหมครับนะก็อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอให้พี่ช่วยอ่าเชิญชวนในส่วนของญาติพี่น้องหน่อยได้ไหมครับ
ก็ถ้าคนสมุทรปราการหรือว่าจังหวัดอื่นก็แนะนำที่นี่นะคะคนติดแท็กหรือว่าติดแบ็คลิสต์อะไรก็คือที่นี่เคลียร์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอให้รถคันนี้นะครับผม Honda Civic นะครับก็ช่วยให้พี่อ่าทำมาหากินค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ให้พี่มีความสุขเยอะๆเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับผมก็เดี๋ยวขอถามชื่อคุณลูกค้าหน่อยนะครับผมคุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ค่ะ
พยุงคู่สันเชื้อ
อ๋อพี่พยุงนะครับผมนะครับก็ ขอถามนิดนึงนะครับผมนะก็วันนี้พี่อ่าเดินทางมาจากเส้นทางไหนครับผมจังหวัดอะไรครับผม
เดินทางมาจากลาดกระบัง
คือพี่มีความมั่นใจในส่วนของเต็นท์นี้มากน้อยแค่ไหนครับพี่
มั่นใจมากครับว่าเพื่อนมันซื้อไปหลายคันแล้ว
โอ้โหก็คือ
เนี่ยวีโว่ที่จอดไม่ได้
อ๋ออยู่ข้างๆเลยนะครับผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะนะครับพี่นะนะครับผมนะก็คือสุดยอดเลยใช่ไหมพี่นะครับผมก็จัดไฟแนนซ์ไวนะครับผม
ไวครับไวมากเลย
คุณลูกค้านี่ติดในส่วนของตัวแบ็คลิสต์ติดแท็กหรือช้าไหมครับผม
ไม่ไม่ไม่ติดเลยครับ
ไม่ติดเลยก็คือเครดิตดีเลยนะครับผมขอให้คุณลูกค้าอ่าเชิญชวนในส่วนของญาติพี่น้องมาอุดหนุนในส่วนของเต็นท์เราหน่อยเนาะนะครับผม
ครับ เดี๋ยวกลับไปจะไปบอกเพื่อนๆออกที่เต็นท์นี่ครับเพราะว่าเจ๊แกใจดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับนะพี่ก็เดี๋ยวขอให้รถคันนี้เนี่ยอ่าให้คุณลูกค้าเนี่ยนะครับผมนะก็ทำมาหากินนะครับผมรวยๆเฮงๆเลยนะครับผมนะขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากเลย